สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ ในปักหลังในเดือนเมษายนนี้อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมีความใจกล้าบ้าบิ่นที่จะตัดสินใจปัญหาและจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้หากความใจกล้านั้นอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลที่ดี ในเรื่องของการงานการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังนี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนเพ่งเล็งจากผู้บังคับบัญชาเจ้านายใหญ่ค่อนข้างมากพอสมควรฉะนั้นทุกย่างก้าวของคุณนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ในสายตาของผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายของคุณหรือแม้กระทั่งบางคนนั้นที่ทำงานด้วยตัวเองหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือทำมาค้าขายคุณอาจจะต้องแบกรับภาระในเรื่องของการงานให้กับบุคคลอื่นหรือเป็นเสาหลักให้กับคนอื่นค่อนข้างมากแต่ก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นเบาใจได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้แม้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแม้อาจจะต้องมีความเครียดมีความกดดันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่คุณนั้นก็จะสามารถที่จะรับมืออยู่ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วการงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จสามารถสร้างความมั่นคงสามารถสร้างฐานะให้คุณนั้นได้มีโอกาสที่จะทำงานนั้นได้อย่างยั่งยืนหากใครที่มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอให้คุณได้รู้ว่าแม้ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกกับลูกน้องบริวารอยู่บ้างแต่เมื่อคุณแสดงผลงานแสดงความคิดเห็นว่าคุณสามารถเป็นผู้นำได้จะทำให้คุณนั้นได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งได้ก้าวเป็นหัวหน้าและได้รับการยอมรับจากลูกน้องอย่างแน่นอนดังนั้นในช่วงนี้การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีโอกาสที่ดีที่จะทำให้งานของคุณนั้นได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างทั่วไปและเจ้านายผู้บังคับบัญชารวมทั้งยังมีโอกาสที่จะหาช่องทางใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆในการทำมาหากินหรือในช่องทางใหม่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องของงานที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีสำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีโอกาสดีๆที่จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวเป็นอย่างดีแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ยังมีความสามารถที่จะหาเงินหาทองได้ในหลายทิศหลายทางทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอิ่มเอมไปกับในเรื่องของการเงินการทองที่หาได้อย่างไม่ยากเย็นนะคุณมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินไปกับความสวยความงามของคุณในการช้อปปิ้งในการซื้อเสื้อผ้าสวยๆในการแต่งหน้าแต่งตัวหรือแม้กระทั่งบางคนนั้นอาจจะทำถึงขั้นศัลยกรรมเพื่อเสริมความงามเพื่อเสริมบุคลิกภาพให้กับตัวเองโดยที่จะทำให้ตัวเองนั้นเกิดความมั่นใจขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากมายนักอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะชื่นชอบใครแต่คุณก็ยังมีภาระที่อาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะก้าวข้ามไปหรือยังไม่แน่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้ขอให้คุณนั้นพยายามใช้เวลาในการศึกษา ให้มากขึ้นอย่าด่วนตัดสินใจอะไรเร็วไปคุณจะได้ความรักที่ดีอย่างแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะหวานแหววกับคู่ของคุณมากเป็นพิเศษแม้ว่าจะมีปัญหากันอยู่บ้างก่อนหน้านี้แต่ช่วงนี้ความรักของคุณความสุขสมหวังของคุณนั้นค่อนข้างที่จะพูดคุยกันอย่างรู้เรื่องจะมีทิศทางที่ดีจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางร่วมกันจะมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันและทำมาหากินร่วมกันที่จะส่งเสริมทำให้คุณและคู่รักของคุณนั้นเจริญก้าวหน้า และกระชับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักได้ดียิ่งขึ้นภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปักหลังในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคหรือสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวคุณเองได้อย่างไม่ยากคุณจะค้นพบสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินเพียงแค่ว่าคุณอย่าใช้อารมณ์ในการคิดและในการตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วเกินไปหรือไม่มีเหตุไม่มีผลในการตัดสินใจ สิ่งที่เพียบพร้อมความสำเร็จที่กำลังจะมาเยือนคุณนั้นจะได้ส่งผลกับตัวคุณอย่างแน่นอนในช่วงปักหลังในเดือนเมษายนนี้